ยิบซ้ายอนันตีครับออกมาทางขวาครับปาลองสามคะแนนครับปาโอ้โหเรียบร้อยครับ
ยิบซ้ายอนันตีครับออกมาทางขวาครับปาร์คลองไว้ rebound บอลได้ด้วยฮะสุดยอดครับตรงนี้ เหยายังไงขอชม ขอชม ตามมาครับโบน แม่ลูกนี้หยอดไปอีกสองคะแนนครับปาร์ค โอ้โหจะจ่ายลูกนี้ยังแย่งเอาครับปาร์ค สองต่อหนึ่งยังไงปาร์คหลอกดึงจังหวะแล้วเทคยิงเองครับลูกนี้ครับสองคะแนน เอาลูกนี้ สองคะแนนครับแม่เจ้าฟ้าก็มาแล้วฮะ ตัวสกอร์ของทีมครับเจ้าฟ้า เอาครับอยู่ที่เจ้าเหยา อานัทพ่วงลา เอาครับโอ้โหจ่ายไปเข้าขาครับเอาโดนตัดครับ ขึ้นมาสองต่อสองครับอยู่ที่ ปาร์คแม่เลี้ยงคุณปาร์ค ปาร์คแม่เลี้ยงคุณ สองคะแนนนับด้วยครับ เอาครับไม่ได้ครับปักอยู่ เอาครับแล้วไว้ครับแม่ rebound ลงมาได้ครับโบสสวนมาแล้วครับปาร์ค เจ้าปาร์คยังไง ข้ามแล้วปล่อยลูกนี้ยัง rebound แล้วซับอีกทีครับหยดลงไปอีกสองคะแนน เอาเข้ามาที่เจ้าปาร์ค โอ้โหข้ามลูกนี้หายแล้วครับโฟบอสข้ามมาปาร์คซ้ำอีกทีโอ้โหอีกสองคะแนนครับ ทิศซ้ายอนันติครับออกมาทางขวาครับปาร์คลองไว้ลองสามคะแนนครับปาร์คโอ้โหเรียบร้อยครับ ทิศซ้ายอนันติครับออกมาทางขวาครับปาร์คลองไว้ ข้ามมาครับโบท โบทออกมาให้ปาร์ค แม่ลูกนี้หยอดไปอีกสองคะแนนครับปาร์ค
โอ้ ลูกนี้หยอดไปสองคะแนนครับ
ปาร์คโบท โบทเลี้ยงข้ามไปแล้วก็ออกนอกมาเลยครับลูกนี้หลอกไกลอีกไหมครับปาร์ค โอ้โหสามคะแนนอีกแล้วครับ โอ้คะแนนเริ่มไหลไปแล้วครับตอนนี้ครับสี่สิบเก้าต่อสามสิบห้าคะแนน เกือบลงครับ เอาครับปาร์คเลี้ยงข้ามสวนเข้าไปครับหนึ่งสองยูโรแล้วก็วางไปอีกสองคะแนนข้ามสวนเข้าไปครับหนึ่งสอง
อยู่แล้วก็วางไปสองคะแนน
ปาร์คได้ครับ ยัดมาอีกทีนึงครับลองถึงจังหวะแล้วยิงครับ หลุดไปครับโฟมดเด่งๆคนเดียว เอาครับนิ่มๆอีกสองคะแนน โอ้คะแนนไหลยาวเลยครับตอนนี้ ชิดชัยอยู่ที่ปาร์คครับ เอาครับลูกนี้ยิงลงไปเลยครับปาร์ค ลูกนี้อีกสองคะแนน มีบาบอลได้ด้วยแอบสุดยอดครับอันนี้ ยาวยังไงขอชม เดียวชิม